ดวงดีทำนายฝัน ฝันว่าเรากำลังวิ่ง ดวงดีทำนายฝัน ฝันว่าเรากำลังวิ่ง ชีวิตหลุดพ้นจากเรื่องร้าย จากคำทำนายนั้น มีเกณฑ์ได้พบปะกับคนใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้พบเจอ ทำความรู้จัก หรือพบเจอมักหน้ากัน และมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับโชคลาภ เงินทอง สุขภาพ รวมถึงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน โอ้โห ดีทุกเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น คนอย่างพวกคุณสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน นอกจากนั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่หากผู้ฝันเป็นผู้ชาย จะได้โยกย้ายหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้น ไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โต สูงขึ้น แต่อาจจะมีอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟัน ถึงจะไปถึงจุดๆนั้น หรือที่เรียกว่าถึงจะประสบความสำเร็จ สำหรับการวิ่งในความฝัน หากวิ่งด้วยความเหนื่อย หรือวิ่งด้วยความลำบาก จากคำทำนายนั้นเชื่อว่า ในชีวิตจริงจะหายจากอาการบาดเจ็บ เจ็บป่วย และเรื่องเคราะห์ร้ายที่เรากำลังประสบพบเจอ แต่หากวิ่งได้อย่างสบายใจไม่เหนื่อยเลย เชื่อว่าในชีวิตจริงในช่วงนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามา มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในอนาคตในเร็ววัน สำหรับความฝันในเรื่องนี้ถือว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ มาถึงเลขเด็ดประจำความฝัน ฝันว่าเรากำลังวิ่ง เลขมงคลนั้นก็คือ 82 83 39 89 809 และ 913 หรือใครอยากรู้เรื่องไหน คอมเมนต์บอกด้านล่าง เราจะหามาฝากให้พวกคุณ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จากผมโอ๊ตเด็กวัด